ที่ผ่านมาเราคบแต่ผู้ชายไง
อืม
พอไปเป็นซีรีส์หญิงๆเนี่ยเค้กอยากให้มันเกิดความรู้สึกจริงๆ
แต่ใจเราอยากจะถ่ายทอดมันมาให้เรียลที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่ค่ะใช่ใช่ สวัสดีค่ะเค้กค่ะศิลปินจาก Love It Entertainment ค่ะ
เป็นนักร้องใช่ไหมจริงๆตอนนี้โดยอาชีพแล้วคือเป็นนักร้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเพลงออกมาหลายเพลงยังคะ
มีเพลงออกมาแล้วค่ะพอดีเพิ่งเซ็นไปเมื่อปลายปีที่แล้วตอนนี้ก็กำลังจะมีเพลงใหม่ในเร็วๆนี้ค่ะ
หลังจากที่ออกมาจากการเป็นไอดอลก็มาเป็นศิลปินมาร้องเพลงเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วงานแสดงล่ะก่อนหน้านี้เรามีอะไรมาแล้วบ้าง
ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่อยู่วงการไอดอลมาคือแบบว่าไม่เคยรับการแสดงเลยรู้สึกว่าไม่มีฝีมือไม่ได้ไม่เอายากอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าต้องไปแบบท่องบทอะไรก็ไม่รู้ยาวๆอะไรเงี้ยจนแบบมีวันหนึ่งที่แบบคุณแม่บอกว่าอยากเห็นเราในทีวี
อืม อืม อ่า
ใช่ค่ะเราก็เลยแบบน่าสนใจก็แบบอยากลองเหมือนกันด้วยความที่แบบอยากหาอะไรใหม่ๆให้ตัวเองดูอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันดีตรงที่มันเป็น character ที่มันใกล้ตัวแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าอยากเรียนเพิ่มเติม
อืม
ก็เลยไปลงเรียนเองทำความเข้าใจเองอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องที่สองก็จะเป็นบทที่มันแบบ hardcore ไกลตัวขึ้นมาแต่เราผ่านการเรียนมาแล้วไงคะก็เลยแบบก็พอทูๆไทยๆได้ใช่ใช่ใช่
อ่า ก็เลยโอเค อ่า สองเรื่องนี้เรื่องที่สามเนาะ
ใช่ค่ะนี่เรื่องที่สาม
ชอบงานแสดงไหมคะ
ชอบค่ะแต่รู้สึกว่ายังเห็นอะไรได้มากกว่านี้ยังเรียนรู้อะไรได้มากกว่านี้ยังใช้ทักษะได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วกับเรื่องนี้คือยังไงเอ่ยทำไมถึงมาเล่นซีรีส์ยูริเป็นเรื่องแรก
อ๋อก็
ช่วงนี้ยูริกำลังมา
คืออย่างนี้เราก็เห็นประเทศไทยว่ามียูริมีวายอะไรวงการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็คือก่อนหน้านี้เคก็ได้ cover เพลงกับพี่ชาเพราะพี่ชาก็เป็นศิลปิน LOVEiS เหมือนกันอะไรอย่างงี้มันก็เกิดเคมีขึ้นมาเพราะว่าพี่ชาเนี่ยคือ
อืม
TikToker ท่านหนึ่ง
เขาเป็น TikToker คนหนึ่งใช
ใช่ใช่ใช่
่
คือเขามีชื่อเสียงใน TikTok ค่ะแล้วก็เหมือนการที่เราลอง
ค่ะ
cover ไปก็เหมือนมีแฟนคลับเข้ามาพูดถึงว่าแบบอุ๊ยเคมีเข้ากันนะน่ารักอยู่ด้วยกันแล้วเพราะว่าพี่ชามีความ
อืม อืม
boy มันก็เลยเกิดภาพเคมีนั้นขึ้นมาจนคนรู้จักพี่ชาชาก็คือผู้จัดเรื่องนี้ก็เลยแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยก็เลยได้เกิดการพูดคุยกันค่ะ
อืม อ่า รู้สึกว่าท้าทายไหมคะการรับบทซีรีส์ยูริ
ต้องท้าทายค่ะเพราะว่านี่คือเรื่องแรกที่เล่น
อืม
ในคำว่าซีรีส์ยูริแต่ว่าแอบโชคดีตรงที่มันคือวิชาเพราะว่าเราแบบว่าก็รู้จักสนิทใจกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วซึ่งพี่ชาเขาเป็นพี่ที่แบบว่าคอยแนะนำคอยสอนคอยช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นพี่ที่ดีคนนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่ามีความกังวลอะไรกับการที่มันเป็นซีรีส์ยูริไหม อะไรไหม
แอบกังวลตรงที่ผ่านมาเราคบแต่ผู้ชายไง
อืม
พอไปเป็นซีรีส์หญิงๆเนี่ย เค้กอยากให้มันเกิดความรู้สึกจริงๆอยากให้มันแบบส่งออกมาด้วยแบบว่า
อืม
feel จริงๆที่แบบว่าเรารู้สึกกับคนนี้อะไรเงี้ยฉันไม่ได้อยากให้คนดูแบบเห็นแล้วแค่มองว่าแบบก็แค่ fake อะไรเงี้ยเราอยากถ่ายทอดความรู้สึกนั้นให้คนดูแบบเห็นจริงๆใช่ค่ะใช่
อืม อยากถ่ายทอดความรู้สึกหญิงรักหญิงจริงๆแต่ก็กังวลเพราะว่าจริงๆก่อนนั้นเราคบมาแต่ผู้ชาย
ใช่ค่ะใช่
เลยกังวลว่าประสบการณ์มันจะต่างกันเหรอใช่ไหม
เออใช่ว่าแบบไม่รู้ว่าผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันมันจะแบบเหมือน feel แบบเพื่อนไหมแบบเถียงกันทะเลาะกันในเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่
น่าสนใจ
เหมือนเวลาเราทะเลาะกับผู้ชายก็จะทะเลาะกับเรื่องแบบสไตล์นี้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงล่ะ มันจะเป็นสไตล์ไหนอะไรเงี้ย
มันจะต่างไหมนะอะไรเงี้ยเหรอโอ้
ใช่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 
แต่ใจเราอยากจะถ่ายทอดมันมาให้เรียลที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่ค่ะใช่ใช่
มีความคาดหวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ กับการมาเล่นอันนี้
เออเอาจริงๆแอบคาดหวังนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือน
อืม
สิ่งที่เรากำลังเรียนรู้สิ่งที่เรากำลังชอบพัฒนามันอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากให้มันหวังว่าจะเห็น ความพัฒนาของตัวเองในด้านของการแสดง
อืม
ว่าแบบว่าหลังจากเรื่องนั้นกับตอนนี้มันพัฒนาขึ้นมาไหมมันกระโดดขึ้นมาไหมอะไรเงี้ย
ในแง่ทักษะการแสดงเนาะโอเคงั้นตัวละครตัวนี้เป็นยังไงมีอะไรที่เราสนใจเป็นพิเศษไหมตัวละครที่เราต้องเล่น
ใช่ค่ะ อืม จากที่อ่านดู น่าสนใจด้วยเรื่องราวชีวิตของตัวแพตตี้เนี่ย
แพตตี้ค่ะ
มันไม่ได้ออกแพตตี้ค่ะออกแพตตี้
แพตตี้
แพตตี้
มันต้องเป็นแพตตี้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แบบว่าพยายามให้มันเป็นแบบทอทหารอะแพตตี้
แพตตี้ตัวละครพี่ชาชื่ออะไรนะ
ดีนค่ะ
เดี๋ยวโหทำไมมันวอยขนาดนั้นดีนกับแพตตี้อย่างเงี้ยเหรอ
คุณดีนค่ะกับคุณหนูแพตตี้ค่ะ
เป็นคุณหนูเหรอเป็นในเรื่องเป็นคุณหนู
<laughs> ใช่ค่ะเขาเป็นคุณหนูบ้านรวยอะไรเงี้ยค่ะมีเรื่องราว
เรา
background ที่น่าสนใจและเค้กรู้สึกว่าเค้กชอบ background นี้พออ่านทั้งหมดพอจะรู้ background ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ไงเพราะมันถึงเกิดแบบนี้มันมีเหตุงั้นมันก็เลยมีผลแบบนี้อะไรอย่างงี้มันดูน่าสนใจ
ในมิติที่ เป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจ
มันดู ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเรารอดูกันไหนช่วยฝากตัวเองในฐานะนักแสดงกับคนดูหน่อย
ฝากตัววงการยูริด้วยนะคะ ทั้งแฟนไทยและแฟนอินเตอร์ค่ะ ก็รอติดตามพวกเราทั้ง4คนแล้วก็ส่งกำลังใจพวกเราทั้ง4คนด้วยนะคะ จะทำให้สุดความสามารถเลยค่ะ
เย้ท่านี้เหมือน BNK มาก <laughs>